คุณผู้ชมครับปัจจุบันนะครับคนเราเนี่ยหันมาใส่ใจในการดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นเลยแต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนมักมองข้ามคือเรื่องของสุขภาพใจของเรานั่นเอง
ค่ะ อืม อืม
คือแน่นอนครับว่าในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้แน่นอนว่าปฏิเสธไม่ได้เลยหลายๆคนเองมีปัญหาเรื่องของคิดมาก
ค่ะ
เครียดกังวลหลายๆอย่างนะครับปัญหาเศรษฐกิจบ้างปัญหาเรื่องของสุขภาพกายบ้างอะไรแบบนี้นะครับทำให้การดำรงชีวิตของคนเราเองตอนนี้ถือว่าได้รับผลกระทบอย่างมากเลยนะฮะ
ใช่เมื่อมีประชาชนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของจิตเวชนะคะก็ต้องมีการขยายพื้นที่รองรับผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็ไม่ควรที่จะไปรักษาไกลๆบ้านเดินทางแบบลำบากแน่นอนนะคะว่าที่พัทลุงเนี่ยเขามีการเปิดหอผู้ป่วยเปี่ยมมิตรค่ะโรงพยาบาลพัทลุงเนี่ยเปิดหอผู้ป่วยใหม่ชื่อว่าหอผู้ป่วยเปี่ยมมิตรโดยมีการรองรับผู้ป่วยกลุ่มจิตเวชฉุกเฉินค่ะ
ครับ
โดยเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมานะคะนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เป็นประธานเปิดหอผู้ป่วยใหม่หอผู้ป่วยเปี่ยมมิตรซึ่งเป็นหอผู้ป่วยที่รักษาอาการผู้ป่วยทางจิตณโรงพยาบาลพัทลุงค่ะโดยมีคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและดร.นาทีรัชกิจประการ ประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกุลร่วมในพิธีค่ะ
และสำหรับการเปิดหอผู้ป่วยเปี่ยมมิตรโรงพยาบาลพัทลุงนะครับก็เพื่อเป็นการรองรับการดูแลผู้ป่วยด้านจิตเวชฉุกเฉินครับที่ต้องนอนรักษาในโรงพยาบาลตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่สนับสนุนให้มีวอร์ดผู้ป่วยจิตเวชฉุกเฉินในโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเพื่อช่วยลดการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์นะครับซึ่งเดิมทางโรงพยาบาลพัทลุงครับได้มีการเปิดให้บริการรักษากลุ่มจิตเวชและมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาประมาณปีละ 3,500 ถึง 4,500 คนครับ
ซึ่งปัจจุบันนะคะหอผู้ป่วยเปี่ยมมิตรให้การดูแลรักษาผู้ป่วยจิตเวชแล้ว106 คนค่ะนอกจากนี้นะคะได้ส่งพยาบาลเข้ารับการอบรมเฉพาะทางด้านจิตเวชเพื่อเพิ่มจำนวนบุคลากรรองรับการขยายเตียงบริการผู้ป่วยในด้านจิตเวชเพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะ
หลังจากนั้นครับทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็ยังได้พบปะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อสม.จังหวัดพัทลุงครับซึ่งเป็นด่านหน้าในช่วงของการระบาดของโควิด -19 และก็เป็นด่านแรกนะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนและขอให้ทำหน้าที่อย่างทุ่มเทเต็มที่และยืนยันว่าตราบใดที่ยังมีโควิด -19 กระทรวงสาธารณสุขครับก็ยังคงของงบประมาณเพื่อจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัยให้กับอสม.ต่อไปรวมทั้งจะมีการฝึกอบรมอสม.ครับให้เป็นผู้ช่วยพยาบาลหลักสูตร1ปีปีละ 3,000 คนอีกด้วยเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้นะครับจากดร.นาทีรัชกิจประการประธานคณะที่ปรึกษานายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกันครับ
อยากจะขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่าน แล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมากๆเลยที่ ได้ให้เกียรตินะคะมาเปิดตึกผู้ป่วยจิตเวชซึ่งวันนี้เนี่ยภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะจะเห็นว่าในเรื่องของความเครียดในเรื่องของ ผู้ป่วยนะคะมีแนวโน้มในเรื่องของจิตเวชสูงขึ้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยค่ะจังหวัดพัทลุงเราได้ให้มีความสำคัญกับในเรื่องของผู้ป่วยจิตเวชนะคะ แล้วเรื่องแพทย์ก็เหมือนกันค่ะจังหวัดพัทลุงเนี่ยเป็นจังหวัดที่เล็กนะคะแต่เรามี คุณหมอซึ่งมาดูแลในเรื่องของผู้ป่วยจิตเวชถึง4ท่านนะคะแล้วก็วันนี้เรามี อาคารใหม่นะคะที่จะไว้รองรับผู้ป่วยจิตเวชนะคะฝากบอกประชาชนพี่น้องในจังหวัดพัทลุงนะคะรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงค่ะถ้าเผื่อว่า ไปโรงพยาบาลอื่นนะคะถือ ไป อยู่ที่รพสตนะคะอาจจะไม่มีหมอโดยตรงนะคะในเรื่องของผู้ ป่วยหมอผู้ป่วยจิตเวชก็อยากเชิญชวนนะคะวันนี้เรามีอาคารรองรับเรามีคุณหมอรองรับที่จะช่วยให้ สุขภาพของพวกเราเนี่ยดีขึ้นภายใต้สถานการณ์โควิด
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับในการที่จะให้คนเราเองหันมาใส่ใจสุขภาพจิตของเรากันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ